พระราชสมภพเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2521 ส่วนสมเด็จกรมหลวง ประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2521 โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระชนมพรรษาแก่กว่าประมาณ 6 เดือน ซึ่งก็เป็นธรรมดาว่า เมื่อเกิดปีเดียวกัน จึงมีดั่งสายสัมพันธ์ ให้คนรุ่นราวคราวเดียวกัน สามารถสร้างความสัมพันธ์กันได้ง่ายกว่า เหตุผลที่สอง ทรงดำรงพระยศปัจจุบันเป็นพลเอกหญิง สังกัดกองทัพบกเช่นเดียวกัน โดยทรงผ่านหลักสูตรและการฝึกที่คล้ายกัน แม้ว่าสมเด็จกรมหลวง จะทรงศึกษาด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ แต่การที่ทรงดำรงพระยศทางทหาร เป็นพลเอกหญิง ก็มาจากการฝึกฝนและผ่านหลักสูตรที่เข้มข้นขั้นสูง จึงทำให้ทั้งสองพระองค์มีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน ในด้านการฝึก และมีความเข้าพระทัยซึ่งกันและกันมากเป็นพิเศษ ที่สำคัญ ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นทหารของพระราชาเช่นเดียวกัน โดยที่ผ่านมา ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีของสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เพื่อทรงนมัสการพระพุทธปฏิมาประธาน และพระบรมราชสรีรังคาร โดยเพจกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ได้โพสต์ข้อความ ถึงเบื้องหลังการเสด็จทางสถลมารคว่า ไม่กี่ชั่วโมงก่อนการเสด็จทางสถลมารค สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปลี่ยนพระทัยจากการรอรับเสด็จในพระพลาพิธี เป็นเสด็จในขบวน ในฐานะพระราชองครักษ์ เพื่อทรงแสดงถึงพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ ที่จะทรงปกป้องพระมหากษัตริย์ไว้ยิ่งชีพ ร่วมกับข้าราชบริพารและประชาชนทุกคน ดังนั้นก่อนขบวนออก2 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จึงทรงตัดสินพระทัย ลงตามเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าโดยทันที แม้ไม่ได้เตรียมพระองค์มาก่อน เช่นเดียวกันกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประชาชนที่เปล่งเสียงทรงพระเจริญ ตลอด6 ชั่วโมงที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านนั้น ดังมาก จนขบวนไม่ได้ยินเสียงกลองที่ให้จังหวะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงทรงแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการทรงเปล่งเสียงกลองใหญ่ ให้จังหวะกับขบวนด้วยพระองค์เอง หลังจากนั้นข้าราชบริพาร และทุกคนจึงช่วยกันให้จังหวะกับกองทหาร ซึ่งต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอธิมุต กาญจนมณี ภริยาพันโทสมชายกาญจนมณี รองเลขาธิการพระราชวัง ฝ่ายนโยบายและแผนปฏิบัติการ พักกันสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อค่ะ เหตุผลที่3ทรงให้เกียรติกันและกัน จากการที่ทั้งสองพระองค์ได้ทรงร่วมงานกัน เราจะเห็นได้ว่า ทั้งสองพระองค์ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างเปิดเผย ทำให้เกิดสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพ โดยเรื่องเล่าสุดประทับใจเรื่องนี้ มาจากอินสตาแกรมส่วนตัว ของคุณคินดนัย มีชัย ผู้ประกาศข่าวในพระราชสำนัก ถึงข่าวพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารบก.หน่วยราชการในพระองค์ 904 อาคาร 2 พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เพื่อทรงเป็นองค์ประธาน เปิดการประชุมโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ในพระราชูปถัมภ์ โดยมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เป็นองค์ประธานกรรมการโครงการ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และกราบบังคมทูลถวายความคืบหน้า รายงานการดำเนินงานต่างๆอย่างใกล้ชิดด้วยพระองค์เอง ซึ่งภายหลังจากการกราบทูลนำเสนอผลงานถวายทูลกระหม่อมพ่อด้วยพระองค์เองแล้ว ทูลกระหม่อมพาได้ตรัสถามสมเด็จพระนางเจ้าว่า สมเด็จทรงพระราชทานคำแนะนำนิดหน่อยไหมเพคะ เด็กๆอาจจะอยากฟังพระสุรเสียง ปรากฏว่าด้วยความถ่อมพระองค์อยู่เสมอของสมเด็จพระนางเจ้า จึงทรงส่ายพระพักตร์แย้มพระสรวลด้วยความเกรงพระทัยที่จะพระราชทานคำแนะนำใดๆ ในหลวงจึงทรงยิ่งแย้มพระสรวลแล้วทรงเปิดปุ่มไมโครโฟนของสมเด็จพระนางเจ้าทันที แล้วทรงปรับไมค์ให้สมเด็จพระนางเจ้าได้มีรับสั่งบ้างหลังจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าตรัสว่า สมเด็จกรมหลวงท่านทำดีอยู่แล้วเพคะ เพราะฉะนั้น ก็ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ นับเป็นเหตุการณ์ที่สร้างรอยแย้มพระสรวลให้กับทั้งสามพระองค์ รวมถึงสร้างความประทับใจให้กับข้าราชบริพารที่ถวายงาน อีกทั้งยังแสดงถึงการทรงร่วมงานกันได้เป็นอย่างดี ทรงมีน้ำพระทัยอันดีต่อกัน ทรงให้เกียรติ และทรงตรัสชื่นชม เพื่อให้กำลังพระทัยต่อกันอยู่เสมอ เหตุผลที่ 4 ทั้งสองพระองค์เกิดปีนักษัตริย์เดียวกัน คือปีมะเมีย หรือปีม้า ตามตำราปีนักษัตริย์โบราณ ได้ระบุอุปนิสัยของคนปีมะเมียว่า เป็นคนมีความว่องไว ช่างคิด เป็นนักวางแผน เก่งกาจในเรื่องการเจรจา เป็นนักกลยุทธ์ มีความสามารถหลากหลายรอบตัว มีความจริงใจต่อเพื่อนฝูง มีความจงรักภักดีต่อถิ่นกำเนิดและบ้านเมือง ซึ่งตรงกับพระอุปนิสัยของทั้งสองพระองค์ จึงทำให้ทั้งคู่มีความสมพงษ์จากพระชะตา ดังโบราณว่า ทรงมีพระดวงชะตาต้องกัน เหตุผลที่ 5 ทั้งสองพระองค์ทรงรู้จักกันมามากกว่า 11 ปี โดยเราจะเห็นจากภาพข่าวในพระราชสำนัก เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2559 ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระยศในขณะนั้นคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระองค์เจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ที่ทรงมีพระชันษาครบ 11 ชันษา ณ บริเวณหน้าองค์พระที่นั่งอัมพรสถาน ในโอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงธูปเทียนเครื่องทองน้อย